คนคิดถึงนะคิดถึงน้องบาสมากๆและแน่นอนว่าวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆจากครอบครัวพินิวัฒน์ที่จะมานำเสนอให้กับทุกๆคน และซึ่งหลายๆคนเนี่ยแฟนคลับของน้องบาสหลายๆคนเนี่ยตอนนี้มีในครอบครองแล้วก็ได้รับการรีวิวตอบรับที่ดีมากๆแต่วันนี้เราจะได้รู้ลึกๆแล้วแหละว่าแบรนด์นี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงรวมถึงนะครับผมเราจะได้รู้ว่าสารสกัดแต่ละตัวเนี่ยมันช่วยอะไรเราบ้างเราได้รู้แน่นอน และไลฟ์นี้พิเศษมากๆเดี๋ยวเรามีอะไรพิเศษให้กับทุกๆคนรวมถึงคนที่คุณรักอย่างน้องบาสแน่นอนโอ้โหปีนี้น้องก็22เรียกได้ว่าโตเป็นหนุ่มเป็นแน่นแบบเต็ม 100% นะครับแล้วก็มีความน่ารักของแฟนๆทุกคนที่ส่งกำลังใจแล้วก็ส่งของขวัญ มาอีกนิดเดียวเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันแต่จริงๆเริ่มเลยก็ได้นะผมรู้สึกว่า
ได้เราว่าจบแพ็คโอเค
เริ่มเลยดีกว่ามาเพราะฉะนั้นก่อนที่ <laughs> ใช้ได้ใช้คำว่าก่อนที่ปุ๊บหลายๆคนรู้เลยก่อนที่นะครับผมเรานะครับจะไปเจอกับน้องบาสแน่นอนวันนี้เรามาอยู่กับแบรนด์ La Différence ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้ผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้มีความหมายต่อครอบครัวพินิวัฒน์มากๆและจุดเริ่มต้นต้องมาจากคนนี้แน่นอนนั่นก็คือมาม่าน้องบาสอ้าวขอเชิญมาม่าครับสวัสดีครับมาม่าครับ
สวัสดีค่ะ
วู้โอ้โหวันนี้
มามานะคะ
บอกเลยว่าวันนี้มาม่าสวยมากๆสวยจริง
สวยเพราะอะไรคะ La Différence ค่ะ
นี่ แน่นอนครับ คำแรกที่ผมต้องถามมาม่าก่อนเลยมาม่าทำไมแบรนด์ถึงต้องชื่อว่า La Différence
La Différence ก็คือว่าแปลว่าภาษาฝรั่งเศสแปลว่าความแตกต่างค่ะอืม
เป็นภาษา ฝรั่งเศสครับ แล้วความแตกต่างเพราะฉะนั้นแบรนด์เราต้องมีความแตกต่างแล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวอย่างแน่นอน
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
เราจะมาเริ่มที่ตัวไหนกันก่อนดีครับผม
ตัวเซรั่มกันก่อนดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับเซรั่มตัวนี้ครับผม
เซรั่ม Brightening Serum Rose
ถูกต้อง
สารสกัดจากประเทศญี่ปุ่นค่ะเป็นสเต็มเซลล์ของกุหลาบครับ
ซึ่ง หรือว่าสามารถไป search ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้จะเป็นรกกุหลาบที่เราสามารถมาดูกันซึ่งรกกุหลาบเนี่ยคุณสมบัติพิเศษของมันเยอะมากๆนะประโยชน์ของมันเกี่ยวกับเรื่องผิวเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดเบื้องต้นนี่สามารถที่จะใช้ในการผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไป
โอเค ใช่รกกุหลาบ ถูกต้องค่ะ
ให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสและสุขภาพดี
ถูกต้อง ถูกต้อง
รวมถึงช่วยกระตุ้นคอลลาเจนบนใบหน้า
ใต้ผิวหนังใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะครับฝุ่นละอองนู่นนี่นั่นก็สามารถใช้ได้เพราะฉะนั้นใครที่อยากลองใช้ผมแนะนำเป็นอย่างยิ่ง
ถูกต้อง อ่อนโยนต่อผิวบอบบางค่ะ
เบาบาง
ใช่
ใช้ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ18 19
ตั้งแต่อายุ ตั้งแต่อายุ12ก็ใช้ได้แล้วค่ะ
โว้ว แสดงว่าต้องสะอาดปลอดภัยมาก
ถูกต้องเลยครับออร์แกนิกมาก
ๆออร์แกนิกมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายนะครับแล้วยังไม่รู้ว่าเอ้ยจะใช้ตัวไหนดีให้หน้าเรากระจ่างใสมากขึ้นกับยุคนี้ที่ปัจจุบันเนี่ยโหฝุ่น PM 2.5 เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีตัวช่วยในเรื่องของผิวเนี่ยรับรองว่าออกมาดีแน่นอนครับ ตัวแรกเซรั่มของเราเรียบร้อย รู้คุณสมบัติแล้ว แต่มีอีกหนึ่งตัวที่อันเนี้ยแอบส่วนตัวนี้นึงผมใช้ประจำทั้งคู่นะ แต่อันเนี้ยสบายหน้ามาก ผมชอบมากๆ ซึ่งตัวนั้นก็คือตัวมาสก์นั่นเองถูกต้องไหมฮะ
มาร์คชีส Hydration ค่ะ Miracle Mark Cheese Hydration
ใช่ ครับ ใช่แล้วนะครับซึ่ง Hydration แน่นอนว่าส่วนผสมจะมีไฮยาอยู่ด้วย
อือฮึ ไฮยา ใช่ค่ะ
hyaluronic acid นะครับ สิ่งที่เขาช่วยแน่นอนว่าอย่างที่สาวๆ
ต้อง
หรือว่าใครที่น่าจะติดตามอยู่แล้ว น่าจะรู้ว่า
คงความชุ่มชื้น
ใช่ไฮยานะครับ ประโยชน์หลักช่วยให้หน้าชุ่มชื้น
ใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบก็คือไปเคยอ่านมาไฮยาเนี่ยมันจะช่วยเรื่องทำให้ผิวหน้าของคุณแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ช่วยทำให้เซลล์ในหน้าเนี่ยกระจ่างมากยิ่งขึ้น แล้วก็ฟูมากยิ่งขึ้น ผมก็เลยใช้เป็นประจำ
ผิวหน้าเรียบเนียน
ใช่
ใช่ค่ะ
และทำไมถึงเลือกทำเป็นมาสก์กับเซรั่ม
เพราะว่าเซรั่มนี่เหมือนกับว่าเวลาเราจะนอนอย่างเงี้ยจะใช้ครีมตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้เซรั่มของยี่ห้ออื่นได้แล้วอันนี้มันค่อนข้างที่จะอ่อนโยนอย่างเงี้ยครับจะใช้รวมกับครีมตัวไหนก็ได้อย่างเงี้ยครับประมาณว่าก็เลยเลือกเป็นเซรั่มรสกุหลาบอืม
ครับ ซึ่งสามารถใช้ควบคู่กับตัวอื่นที่คุณอาจจะมีอยู่แล้วได้ด้วยก็จะถือว่าเป็นเบสเซรั่มแล้วกันนะคือลงไปก่อนเป็นอย่างแรก
คงความอ่อนโยนใช่ ใช่ ถูกต้อง ครับแล้วก็
ช่วยเรื่องผิวหน้า
ส่วนตัวมาร์กเนี่ยหมามาเห็นว่าเออคนทำงานเนาะเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนอนกลับมา
ครับ
ก่อนนอนมาร์กอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นผ่อนคลายใช่ตื่นมาหน้าใสเลยตื่นมาหน้าใสเรียบเนียน
ก็จะช่วยได้ สวยงาม เพราะฉะนั้นครับตอนนี้ใครที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยง่ายมากๆมีหลายช่องทางมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับ Instagram Lazada Shopee คุณสามารถหาซื้อได้เลยกับ La Différence นะครับผม ไป search กันดูบอกได้เลยว่าเจ๋งสุดๆ และแน่นอนว่าวันนี้ที่เรานำผลิตภัณฑ์มาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีแจกให้กับทุกๆคนด้วย แต่ก่อนที่เราจะแจก วิธีการใช้ที่ถูกต้องวิธีการทาเราต้องรู้ก่อน
ถูกต้อง
คือผมบอกได้เลยว่าให้น้องบาสมาทำทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วใน Instagram ของน้องบาส แต่วันนี้เรามีตัวเล็กสุดแสบคนหนึ่งนี่บอกได้เลยว่าติดตาม
ค่ะ
TikTok น้องนี่ก็คือสุดยอดมากๆเลยเชียวนะฮะตัวเล็กสุดแสบของเราวันนี้จะมาเช็ดหน้าสดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเช็ดหน้าสดแล้วก็
รวมถึงนะ จะมา
มาร์กหน้าก่อน
แล้วก็ทาเซรั่มให้ดูด้วย
แล้วก็ทาเซรั่มให้ดูด้วยว่า ของเราอ่อนโยนแค่ไหน
ก็คือเด็กใช้ได้จริงๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะไม่แพ้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้น ได้เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับไปฝนจ๋ามาทำงานเร็วมา
ไม่ฝนเย้
เอ้ เชิญเลยค่ะ มา
เชิญเลยนะคะ เดี๋ยวผมทำให้ หนูต้องเปิดผม
มานี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีการเช็ดหน้า
ลูก
นี่เลยน่ารักมากๆพ่อหนุ่มรอแป๊บนึงนะพ่อหนุ่มได้เจอแฟนๆแน่นอนนะ ไม่ต้องทำหน้าแบบบึ้งอย่างนั้นนะทุกคนคิดถึงรู้คิดถึงทุกคนรอแป๊บนึงนะ
คิดถึงค่ะน้องไม่ได้แต่งหน้ามานะคะ
นี่เลย
ไม่แต่งหน้าเลย
หน้าสะอาดใสนะครับ
ลูกนั่งหน้าตรงนะคะหน้าตรงโอเค นี่จะได้เห็นลูกโอเค อ่ะอยากจะให้รู้ว่ามันอ่อนโยนมาก
อ่อนโยนมากๆ
ใช่ คือ
ใครก็ใช้ได้เด็กก็ใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอน
ค่ะ Hydration Mask Sheet
ครับผม
La Difference นะคะ by พินิวัฒน์ค่ะ แบรนด์นี้ทำมาเพื่อครอบครัวเราเลย ความคิดจาก เด็กอ้วนที่แท้จริงนะคะ
<laughs>
คิดว่าหม่าม่าอยู่เฉยๆต้องทำอะไรแล้วแหละ
ใช่จริงๆอ่ะผมอ่ะชอบหม่าม้ามากตอนที่หม่าม้าโทรมาถามผมเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะอันนี้
นี่ตัวมาร์คของเราจะ
ดูชุ่มชื้นมากนะแผ่นดูชุ่มชื้นมากๆ
แล้วข้างในมีน้ำยาเยอะมากนะคะมีตัวสารสกัดเยอะ
ได้เลย
เยอะมากนี่
สวยงามครับได้เลยครับ
แล้วแผ่นนี้นะคะ
โอ้
แผ่นมาร์กนี่ทำมาจากใยดอกบัวนะคะ ค่ะสารสกัด
ใช้นิดนึง
นำเข้าจากไต้หวันจริงๆค่ะแผ่นนี้มันบางมากเห็นไหมคะบางจริงๆหอมมากประมาณ
แอบใช้นิดนึง นี่เลยนะครับ
15-20 นาทีอะค่ะ
เราจะมาร์กไว้
ก็จะแห้งเหมือนกระดาษอะค่ะน้องแบงค์
เอางี้ไหมงั้นเดี๋ยว
มันจะเป็นอย่างนั้นเลยจริง
ให้น้องปลายฝนได้มาสก์ก่อน
ใช่มา
15-20 นาที
ให้แห้ง
ได้แล้วเดี๋ยวให้น้องปลายฝนเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ กลับมาทาเซรั่ม
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตอนนี้เด็กอ้วนที่แท้จริงเนี่ยจะกลายเป็นเด็กโกรธที่แท้จริงแล้วที่ไม่ได้เจอกับแฟนๆมาสักทีเนาะ
หอมมาก ถูกต้อง
อ่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ คิดถึงรวมถึงเขาคิดถึงทุกๆคนมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและก็แม่เขาว่านี่คือ IG ของผมอีกต่อไปนะครับตอนนี้ขออนุญาตครับเชิญ คุณสุรเดชพินิวัฒน์ เปิดรายการเกมโชว์ว่าพูดชื่อจริง
ไอจีผมไม่ได้
สวั <laughs> สดีครับคุณสุรเดชพินิวัฒน์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญครับ โอ้ว้าวเรียกได้ว่าหน้าตาหล่อเหลาเอาการนะครับ
สวัสดีครับ
นี่โอ้ยหวานกันเยอะนะเราอะ ทุกวันนี้เป็นไงบ้างครับสบายดี
สบายดีครับสบายดี
<laughs> อ่านคอมเมนต์อยู่ใช่ป่ะ
กำลังอ่านคอมเมนต์อยู่อ่านคอมเมนต์อยู่
เป็นไงบ้างตอนนี้คุณได้เจอกับคนที่คุณรักแล้วเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวบาสจะมีของมาแจกด้วย นะแต่ว่าก่อนที่เราจะมาแจกของอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนตอนนี้เป็นไงบ้าง
ใช่ใช่ ได้เลย ได้เลยฮะตอนนี้อะฮะ
ใช่ ว้าวได้ข่าวว่าช่วงนี้ไม่ใช่แค่คุณแม่ที่มาทำแบรนด์นี้ด้วยนะครับเพราะว่าทุกคนในสมาชิกของครอบครัวพินิวัฒน์เนี่ยก็มาร่วมมือช่วยกันทำ
ครับผม ครับ
ตัวนี้
ครับผมก็ได้ใช้ครับผม
บาสได้ใช้ไหม แน่นอนอยู่แล้ว
ก็ต้องได้ใช้ครับเพราะว่าช่วงนี้ไอออกกองบ่อย
ใช่ใช่ใช่เห็นอยู่
ใช่แล้วก็มันแตกเอฟเฟกต์ด้วย แต่พอเราใช้ตัวนี้ดีขึ้นเลยครับ
ดีขึ้นถ้าดูผิวหน้าบาสตอนนี้ผิวหน้าบาสใสมากนะใสแบบใสจริงๆอ่ะ น่ารักเลยเรียกได้ว่าขาวกระจ่างใสผมนี่คือมานั่งทำไมตรงนี้ดีกว่า ครับที่อยู่ทางบ้าน
ใช่แล้ว
แต่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆนอกจากผลิตภัณฑ์วันนี้ครับผมจะเปิดหาผู้โชคดี กี่คนดีเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากัน
หาผู้โชคดีนะครับที่จะมาไลฟ์พูดคุยกับบาสวันนี้นะครับและใครที่มาไลฟ์กับบาสจะได้ผลิตภัณฑ์ของเราไปเลยอ่ะ
ได้เลย
อย่างนั้นนะ
ครับผม
ซึ่งอย่าลืมนะครับคำถามผมจะตั้งคำถามให้ทุกคนได้ตอบด้วยนะอันนี้นะครับเป็น brightening serum นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น
ครับผม
hydration mask นะครับอย่าลืมมาใช้กัน
ได้
La d i v e l
ได้ครับ
เจ๋งมากๆ by พินิวัฒน์ ตอนนี้ เราจะพูด แล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความพิเศษที่น้องบาสจะได้รับจะเป็นยังไงด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราขอตัดไลฟ์เลยแล้วก็เดี๋ยวไลฟ์เป็นวันหลังเดี๋ยวจะประกาศอีกทีเพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองไม่ดี
เอา
อืม
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราอาจต้องปิดไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาไลฟ์ในวันหลังเนาะแต่อย่าลืมนะครับว่าสามารถสั่งซื้อได้นะครับผม
ขอบคุณนะคะ
La d i f e a l ครับทุกช่องทาง
Shopee Lazada
Facebook Fanpage นะครับรวมถึง Instagram
IG Instagram
ใช่ไปกดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับความพิเศษมีแน่นอนวันนี้โทษทีนะครับต้องขอตัวไปก่อนวันนี้สวัสดีครับโทษทีนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นยัง